ความเคลื่อนไหวของภาคเอกชนครับหลังจากที่มีข่าวว่ากกร.มีการยื่นข้อเสนอให้กับนายกรัฐมนตรีสามข้อเสนอนะครับเพื่อให้เร่งแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อและดูท่าจะไม่จบง่ายๆส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วนแล้วตอนนี้ล่าสุดนายสุพันธุ์ มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแสดงความกังวลนะครับว่าถ้าเกิดนายกไม่ตอบรับข้อเสนอของกกร.ประเทศไทยอาจถึงทางตันได้ครับ นายสุพันธุ์ มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่าวัคซีนไม่ทั่วถึงทำให้ทุกภาคส่วนเดือดร้อน กระทบไปถึงระบบสาธารณสุขของประเทศแล้วก็เริ่มลามไปกระทบกับภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจซึ่งอาจจะกลับมาส่งออกไม่ได้ดีตามที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ และยังอาจจะกระทบต่อการเปิดประเทศในแผนเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามเป้าของรัฐบาลด้วยนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากการแก้ไขปัญหาโควิดที่ไม่เป็นเอกภาพและไม่วางแผนจำนวนวัคซีนไว้ล่วงหน้า คุณสุพันธ์พูดไว้แบบนี้นะครับ คุณสุพันธ์ยังบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะเปิดให้ภาคส่วนอื่นๆนำเข้าวัคซีนได้ง่ายขึ้นเพราะเชื่อว่าหลายส่วนมีความพร้อมรัฐเองก็ควรจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดหาชุดตรวจ Antigen Test Kit หากแก้คอขวดตรงนี้ไม่ได้นะครับประเทศไทยจะไม่มีทางออกมีแต่จะกลายเป็นทางตัน อีกเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือสถานการณ์ขาดแคลนยาฟาวิพิราเวียในประเทศไทยเนื่องจากมีการประเมินกันแล้วว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คนหนึ่งจะต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบ เม็ดนะครับแล้วด้วยสถานการณ์การระบาดของไทยที่มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้แน่นอนว่าความต้องการใช้ยาฟาวิพิราเวียก็เพิ่มขึ้นเป็นหลายสิบเท่า แล้วด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆที่ประเทศไทยมีตอนนี้การนำเข้ายาฟาวิพิราเวียเนี่ยต้องผ่านทางองค์การเภสัชกรรม ดังนั้นนะครับ ก็เลยมีการเรียกร้องมาจากภาคเอกชนว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมแก้คอขวดทุบคอขวดตรงนี้ได้หรือเปล่าไม่ต้องผ่านองค์การเภสัชกรรมให้โรงพยาบาลต่างๆสามารถนำเข้ายาฟาวิพิราเวียเองได้เพื่อจะเป็นการลดปัญหาตรงนี้รวมถึงเรื่องของการผลิตเนี่ยบริษัทยาของไทยเองก็มีความพร้อมที่จะสามารถผลิตยาฟาวิพิราเวียเองได้ถ้าอย.อนุมัติอย.อนุญาตเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะเริ่มเพราะว่ายังไงก็ตามถ้าเรามียาฟาวิพิราเวียเหลือดีกว่ามียาขาดนะครับนี่เป็นข้อเรียกร้องเป็นมุมมองของภาคเอกชนโดยเฉพาะประธานสภาอุตสาหกรรม โดยคาดว่าจะยื่นข้อเสนอต่อนายกได้ครับภายในวันสองวันนี้หรือว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าถ้าหากรัฐบาลอนุมัติตามข้อเสนอเนี่ยคาดว่าสถานการณ์ในประเทศก็จะดีขึ้นได้ภายในหนึ่งไตรมาส แต่หากไม่อนุมัติประเมินว่าสถานการณ์อาจจะยาวนานไปจนถึงปีหน้าซึ่งก็จะกระทบต่อการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกรวมถึงกระทบความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนด้วยไปฟังเสียงครับ
ผลกระทบคือรัฐบาลเปิดไหมนะครับ นะเปิดให้วัคซีนเข้ามาได้ง่ายขึ้นไหมวัคซีนเรามีอยู่ใน ในในใน ดับเบิลยู เอช โอ ที่ที่เขาอนุมัตินะครับรับรองอยู่ตั้งเยอะยี่ห้อก็เปิด รับรองเพิ่มขึ้น นะครับเราคนที่เอาเข้ามาไม่จำเป็นต้องเอาเข้าจากตัวแทนจัดจำหน่ายต้องผู้ผลิตเอาเข้ามาจาก เอ่อ trader ได้อะไรได้มันก็จะมีคนเอาเข้ามาเยอะรัฐบาลก็มา support ถ้ารัฐบาลแทนที่บอกฉันจะได้มีวัคซีนเข้ามาเยอะรัฐบาลก็ ช่วยเงิน ลงไปนะครับเพราะค่าวัคซีนโดสหนึ่งนะครับเอ่อฉีดสองเข็มก็ประมาณ สองพัน บาทรัฐบาลก็ช่วยดีกว่าไปแจกเงินทีละ สามพัน ห้าพัน บาทและเศรษฐกิจก็แย่ลงร้านค้าก็เปิดไม่ได้ทุกคนก็วันนี้ก็มีแต่ เสียหาย
นี่แหละครับก็เป็นเสียงของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนายสุพันธุ์ มงคลสุธีที่ออกมาแสดงความกังวลว่าถ้าเกิดนายกไม่รับข้อเสนอของกกร.แบบนี้เดี๋ยวประเทศจะถึงทางตันนะครับ ก็บอกด้วยว่าข้อเสนอของกกร.นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ทีนี้ถ้ามาดูสามข้อเสนอที่กกร.เตรียมจะยื่นต่อนายกรัฐมนตรีมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับก็คือขอให้รัฐบาลนั้นเปิดกว้างให้เอกชนนำเข้าวัคซีนทางเลือกได้นี่เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนรวมไปถึงทางสอทเรียกร้องในช่วงที่ผ่านมามาโดยตลอดนะครับ อยากจะให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการนำเข้าวัคซีนเองได้อย่างเสรีไม่ต้องผ่านภาครัฐเพื่อที่เราจะได้มีวัคซีนตัวเลือกหลายตัวหลายยี่ห้อมากขึ้นมีวัคซีนจำนวนที่มากโดสขึ้นเราจะได้เร่งกระจายวัคซีนให้ได้โดยเร็วทั้งภาคอุตสาหกรรมเองภาคการผลิตจะได้ไม่ได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ว่าการนำเข้าโดยภาคเอกชนแน่นอนว่าไม่ได้เอาเข้ามาโดยปราศจากการควบคุมนะครับการเข้ามาก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดที่จำเป็นเหมือนกันนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือให้ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับภาคเอกชนเรื่องการจัดหาวัคซีนและอุปกรณ์ป้องกันการดูแลการแพร่เชื้อโดยเฉพาะชุด Antigen Test Kit ชุดนี้เนี่ยมีเสียงสะท้อนออกมาว่าราคาแพงบางทีถ้าราคามันเป็นหลักพันแบบนี้ประชาชนหลายคนอาจจะเข้าไม่ถึงโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย ถ้าเกิดตรวจกันชุด หนึ่งพันหนึ่งเนี่ย รายได้ขั้นต่ำวันละสามร้อยจะหาเงินที่ไหนไปซื้อชุดตรวจก็เลยอยากจะให้ภาครัฐมาช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วยช่วยทางภาคอุตสาหกรรมสนับสนุนตรงนี้ด้วยจะได้มีการตรวจอย่างแพร่หลายมากขึ้น และข้อที่สามนะครับก็คือขอให้ภาครัฐพิจารณาอนุมัติให้ภาคเอกชนร่วมผลิตยาฟาวิพิราเวียเพิ่มเติมได้ จากปัจจุบันเนี่ยต้องพึ่งพาองค์การเภสัชกรรมเพียงอย่างเดียวอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดผลิตเองได้มากมียามากขึ้นราคาของยาฟาวิพิราเวียเองก็จะถูกลงด้วยนะครับ